สนับสนุนจังหวัดให้สามารถที่จะ แสดงเอกลักษณ์จุดเด่นของตัวเองรวมถึงการต่อยอดการผลิตการเปิดตลาด วันนี้เป็นคิวของจังหวัดมุกดาหารนะครับท่านผู้ชมฮะ จังหวัดมุกดาหารมาจัดกิจกรรมที่ศูนย์การค้า เจ เจ มอลล์ จตุจักรตลาดนัดติดแอร์ถนนกำแพงเพชรสองงานสินค้าดีอาหารเด่นเมืองมุกดาหารปีห้าห้า เริ่มวันนี้ถึงสิบสองสิงหาคมนะครับ เข้าชมกันฟรีตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สองทุ่ม เป็นไปตามนโยบายกระจายรายได้สู่ชุมชนของผู้ว่ามุกดาหารชาญวิทย์วัสยางกูล แน่นอนการโปรโมทอาหารและผลิตภัณฑ์ โอท็อปห้าดาวคุณภาพส่งออกของมุกดาหาร เราต้องขับเน้นให้เห็นชัดๆเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะ ก็เอามาจัดแสดงแล้วก็ขายด้วยชิมด้วย หมูหันแก่งกระเบา
นี่
นี่ สูตรลับเฉพาะใช้หมูอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ วันเท่านั้นให้นึกว่าเป็นอาหารนะฮะท่านผู้ชมฮะ เป็นหมูที่ยังไม่หย่านมถ้าแก่กว่านี้หนังจะแข็งอ่อนกว่านี้หนังจะอ่อนไม่กรอบ หมักเครื่องสูตรลับเฉพาะหมักเฉพาะด้านในตรงส่วนที่โครงขาคอแล้วค่อยไปหันมีน้ำจิ้มสูตรพิเศษ ถ้าใครไม่ทานหมูกินไก่หันได้เหมือนกันมีที่นี่ที่เดียวนะฮะ หมูหันแก่งกระเบาหรืออาจจะเป็นไก่หันแก่งกระเบาก็ตามที แหนมเนือง
นี่
เราเคยได้ยินจังหวัดอื่นแต่มุกดาหารเขาเด็ดฮะ
ใช่เขาบอกว่าเคล็ดลับของเขาอยู่ที่น้ำจิ้มรสเด็ดไม่เหมือนที่อื่นนะคะ ที่ใช้มันฝรั่งหรือมันสำปะหลังสไตล์มุกดาหารเนี่ยจะใช้ถั่วบดคั่วสดๆทุกวัน แล้วก็ปรุงรสชาติเป็นสูตรลับเฉพาะมีที่นี่ที่เดียว
เป็นอาหารเวียดนามจากเมืองกวางบินปรุงสไตล์มุกดาหาร
ค่ะ
มีปลาเต๋ายำมะม่วง ไม่ใช่ปลาในบ่อเลี้ยงนะฮะเอาปลาในกระชังจากแม่น้ำโขงเพราะแม่น้ำโขงเนี่ยมันไหลตลอดไม่เหมือนน้ำขังในบ่อตัวปลาไม่มีกลิ่นคาวจากดิน
เป็นปลาในกระชัง
ได้ว่ายตลอดเวลาปลาแข็งแรงเพราะฉะนั้นเนื้อจะกรอบกว่าปลาในบ่อ เอามาหั่นชิ้นเท่าลูกเต๋าปรุงชุบแป้งทอดกินเคียงกับสลัดยำมะม่วงน้ำลายไหลแล้วใช่ไหม
<laughs>
ข้าวเปียก
นี่ข้าวเปียกนี่ข้างหน้านี้
อาหารเช้าคนเวียดนามนะฮะเรารู้จักกันดีนี่แหละฮะ
เหมือนก๋วยจั๊บยวนนั่นแหละค่ะ แต่เขาเรียกข้าวเปียกนะคะ
นั่นแหละฮะ แล้วเขายืนยันว่าของมุกดาหารเนี่ยเส้นจะเหนียวนุ่มกว่าเส้นเล็กทั่วๆไปน้ำซุปนี่อร่อยอร่อย นะฮะ แล้วก็ยังมีอีกเยอะเลยปอบเปี๊ยะสดปอบเปี๊ยะทอดปลาแม่น้ำโขงแดดเดียวหมูยอกะละแมส้มตำไก่ย่างโอ้เยอะไล่กันไม่ไหว ผลิตภัณฑ์โอท็อปก็เช่นตะกร้าผ่านสารพลาสติก
นี่
นะฮะโอท็อปห้าดาว
สีสันสวยงามค่ะ
มีออเดอร์ส่งออกเมืองนอกนะฮะ แล้วก็มีผ้าหมักโคลน
ด้านหน้าค่ะ
นะฮะ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านอายุเป็นร้อยปี หมักโคลนต้มเนื้อเอียดมีธาตุเหล็กสูงสีจึงติดทนทานสีก็ใช้จากธรรมชาติ แล้วก็ยังมีอีกเยอะเลยนะฮะข้าวกล้องอินทรีย์โอ้ยไล่ไม่ไหว ทั้งหมดนี้เริ่มวันนี้ ทุกวันมีทั้งเจรจาธุรกิจ แล้วก็รวมถึงลูกค้าทั่วไปชาวบ้านทั่วไป ย้ำอีกทีหนึ่งที่ไหน
ที่ เจ เจ มอลล์ จตุจักรตลาดนัดติดแอร์ค่ะ
มีสาธิตการทอผ้าฝ้ายเข็นมือแบบดั้งเดิมด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะ
อืมกิจกรรมเยอะค่ะอาหารก็เยอะผลิตภัณฑ์ก็เยอะ
อ้าวนี่มุกดาหารนะฮะเราเคารพธงชาติเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาการเมืองเข้มข้นกันเลยฮะ
ค่ะ